เมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการสอท พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ รองผู้บัญชาการสอท พลตำรวจตรีภูมิพัฒน์ ภัทรศรีวงศ์ชัย ผู้บังคับการสอท 5 พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองผู้บังคับการสอท 5 พันตำรวจเอกยิ่งรัตน์สะอาดยิ่ง รองผู้บังคับการสอท 5 พันตำรวจเอกบัญชาศรีสุข รองผู้บังคับการสอท 5 พันตำรวจเอกเอกวีพงษ์สร้อยเพชร รองผู้บังคับการสอท 5 พันตำรวจเอกชัยพันธ์ทัพวงศ์ รองผู้บังคับการสอท 5 ว่าที่พันตำรวจเอกอุกฤษศรีนิติวรวงศ์ ผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการสอท 5 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กสทช.นำหมายค้นศาลจังหวัดพัทลุง เข้าตรวจค้นจับกลุ่มตัวนายธวัชชัย พร้อมด้วยของกลางเป็นเอกสารสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทเอกชน ระบุสินค้าเป็นอุปกรณ์ดัดแปลงสัญญาณมือถือ ผู้สั่งซื้อคือบริษัท เอช็อปเทคโนโลยีจำกัด โดยนายธวัชชัย จำนวน 2 แผ่น และอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือเราเตอร์จำนวน 3 เครื่อง สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนทราบว่ามีผู้ลักลอบจำหน่ายอุปกรณ์ที่สามารถแปลงสัญญาณ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เถื่อนนิยมใช้ติดต่อ หาหลอกผู้เสียหายภายในประเทศไทย และเป็นอุปกรณ์ที่ห้ามมี ห้ามจำหน่าย นำเข้า นำออก หรือค้า ซึ่งเครื่องวิทยุคมนาคม เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาต เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน ทราบว่าบริษัทเอซอฟเทคโนโลยีจำกัดได้มีการประกาศขายอุปกรณ์ดังกล่าว โดยประกาศขายผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ของบริษัทเอซอฟเทคโนโลยีจำกัด ตรวจสอบกรรมการผู้จัดการบริษัทคือนายธวัชชัย จึงได้รวบรวมหลักฐานทำการตรวจค้น โดยนายธวัชชัยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.เมืองพัทลุงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน